ลั่วลั่วถึงแม้พี่ชายเจ้าจะเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ด้านบทกวี แต่ข้าก็ยังหวังว่าพวกเจ้าจะชะลอเรื่องงานแต่งงานไปได้ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง บทกวีนี่ไม่ใช่ให้เจ้าพึงพอใจ หรือให้คุณหนูหลินพึงพอใจนี่ ข้าบอกตามตรงนะวันเดอไม่เหมาะสมกับพี่ชายเจ้าหรอก ไม่กี่วันก่อนวันเดอได้พบคนคนหนึ่งในวัด แม้จะเป็นความสัมพันธ์เพียงด้านเดียว แต่วันเดอก็ปักใจกับด้านนั้นไปแล้ว อะไรนะ เย่หลิงเอ๋อเจ้าน่าจะรู้ชัดเจนดีนะ ว่าครอบครัวของพวกเรา งานแต่งไม่ใช่สิ่งที่พวกเรากำหนดขึ้นมา เจ้าน่าจะรู้นะวันเดอสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี หากเป็นเช่นนี้อย่างน้อยก็อย่าให้นางแต่งงานกับคนที่นางไม่ต้องการจะดีกว่า ข้าเข้าใจดี ใครจะไม่เข้าใจ หัวอกผู้หญิงกันบ้างล่ะ แต่เรื่องนี้ข้าเองก็ไม่มีทางจัดการได้หรอกนะ คุณหนูเย่ แต่พ่อของข้ารู้จักกับหมอที่มีชื่อเสียงอยู่คนหนึ่ง สามารถแนะนำให้เขาไปตรวจดูที่เรือนคุณหนูได้นะ ไม่ต้องหรอก แม้แต่หมอหลวงเองก็ยังไม่มีวิธีจัดการ เจ้ายิ่งพูดถึงหมอที่มีชื่อเสียงแล้วก็คง แต่หมอนั่นได้เรียนรู้จากท่านเฟยมานะ หนึ่งในปรมาจารย์พิษทั้งสามศิษย์ของเฟยเจี้ยอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว เช่นนั้นก็รบกวนพี่สาวแล้ว สีหน้าเจ้าเปลี่ยนไวเกินไปไหม จากที่ข้าตรวจสอบกัวเป่าคุณมักจะอาศัยอยู่ในจวนตำราหนังสือ สามวันเขาจะเข้าวังหลวงหนึ่งครั้ง สิ่งที่เจ้ามีอยู่ในมือก็คือแผนที่ที่เดินไปมาของเขานี่แหละ คืนนี้เจ้าไปหน่อยข้าอยากจะสั่งสอนบทเรียนกับกัวเป่าคุณสักบท ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะคิดว่าข้าข่มเหงคนดีไม่เป็น ข้าทิ้งเลยดีไหม ข้าข้าเลยเหรอ เจ้าต้องพาข้าไปที่นั่นเดี๋ยวที่เหลือข้าจัดการเอง ไม่ว่ายังไงก็อย่าลงมือโหดเหี้ยมเกินไปนัก ขอเชิญองค์ชายมาร่วมด้วยดีไหม ถ้าจะเชิญก็เชิญมาที่เรือนสุราเซียน เป็นโรงน้ำชาที่มีชื่อเสียงงั้นสินะ มันเป็นซ่องต่างหากล่ะ ซ่อง ไม่เป็นไรตราบใดที่นัดหมายองค์ชายมาได้เรื่องนี้ก็ไม่สำคัญ อย่าลืมเตรียมกระสอบทรายไว้ เราทำเรื่องนี้จะปล่อยให้โอกาสอีกฝ่ายโต้กลับไม่ได้เด็ดขาด ท่านพี่เรื่องท่านข้าช่วยจัดการได้แล้วนะ เอ๋ พวกเจ้ากำลังแอบทำอะไรลับๆหรือเปล่านะ ข้าหาท่านมาครึ่งวันถึงเพิ่งเจอเนี่ย เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไร ท่านพี่เรื่องนั้นข้าจัดแจงให้แล้วนะ เอ๋ ท่านพี่แค่แซงเป็นศิษย์ของท่านเฟย ไปหาคุณหนูหลินช่วยรักษานางก็ได้ ซึ่งนี่จะเป็นโอกาสที่ได้เจอหน้าคุณหนูหลินด้วย น้องสาวข้าสุดยอด เจ้านี่ช่างสมกับเป็นน้องสาวข้าจริงๆ ท่านพี่พึงพอใจข้าเองก็ดีใจเช่นกัน แต่ลั่วๆชักจะสงสัยแล้วสิว่าคืนนี้ท่านจะไปที่ไหนอย่างนั้นเหรอ ฮึ ก็สถานที่ดีๆแห่งหนึ่ง ณ โรงน้ำชาเซียนสุราเมาไม้ คุณชายถึงกับเข้ามาโอบกอดของเซียนเมาไม้ได้แบบนี้ เคอหลี่ลี่ คุณชายช่วยยื่นมือออกมาแล้วโอบเอวหน่อยสิ เชิญองค์ชายจิ้งด้านในเลยค่ะ แม่นางลี่ลี่ไม่ยอมกินเจ้าจะมาแอบซ่อนตัวทำไมกัน ถ้าหากเจ้าไม่มาข้าก็ว่าจะเริ่มกินคนแล้วล่ะ องค์ชายแม่นางหยวนมาหาท่านแล้วค่ะ หยวนมึง ได้ยินมาว่าเรือนสุราเซียนเมาไม้ไม่เพียงแต่จะใหญ่โตแต่ยังมีระดับสูงอยู่ด้วย คืนนี้ได้เจอกันนับว่าไม่เลวจริงๆ ว่าแล้ว ที่เรือนสุราเซียนเมาไม้ผู้ที่โด่งดังมีชื่อเสียงที่สุดคงเป็นเคอร์ลี่ลี่ผู้นี้แหละ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องหน้าตาของแม่นางลี่ลี่ทั้งเรื่องดนตรีตำราล้วนแล้วครบเครื่องมากที่สุดมีคนจำนวนไม่น้อยคิดอยากจะถูกแม่นางลี่ลี่ปฏิบัติให้ดีเลยด้วยซ้ำ แต่ว่ากันว่าแซ่เดิมของแม่นางลี่ลี่ไม่ใช่ซือแต่เป็นแซ่ลี่อีกอย่างแซ่ลี่ไม่ใช่ลี่คนละคำแต่สำเนียงเดียวกันที่เป็นแซ่จากราชวงศ์เสียด้วย มีข่าวล่ำลือไปทั่วว่านางเป็นหลานของราชวงศ์รุ่นก่อนอีกทั้งบรรพชนของนางก็ได้ก่อเรื่องแย่ส่งผลให้สูญเสียสกุลไป ฟานเสียงคืนนี้ได้เช่าเหล่าผู้มีชื่อเสียงในเรือนสุราเซียนเมาไม้อย่างซื่อลี่ลี่มารับแขกข้าไม่รู้เลยว่าเขาคิดยังไงถ้าหากชื่อเสียงแพร่กระจายออกไปแล้วก็ เขามีเป้าหมายยังไงกันแน่ เมื่อข้าเข้าไปในเมืองหลวงครั้งแรกย่อมไม่คุ้นเคยกับสถานที่แต่การได้ออกมาข้างนอกกับมิตรสหายนับว่าสนุกจริงๆน้องชายข้าก็ยังเด็กอยู่ยังไม่เหมาะกับสถานที่แบบนี้แน่ๆ โชคดีจริงๆที่ได้รู้จักองค์ชายพี่ฟ้านเกรงใจเกินไปแล้ว เวลานี้ก็ไม่ได้เร็วเกินไปไม่เช่นนั้นแล้วก็ สุภาพชนมาคู่กับสตรีงามแล้วทิวทัศน์ดีๆต้องจับให้ดีๆไว้ล่ะ คืนนี้ขอให้งดงามหน่อยก็แล้วกันนะ ได้เวลาเริ่มกันแล้ว คุณชายฟ้านไม่ต้องรีบร้อน คืนใบไม้ผลิค่อยๆชิมข้าอย่างช้าๆแม่นางลี่ลี่ ดูเหมือนคุณชายฟ้านจะชอบแม่นางลี่ลี่มากเลยนะ แต่อาจจะเป็นเพราะทนชิมคืนฤดูใบไม้ผลิไม่ไหวบวกทั้งยังมีเรื่องอย่างอื่นต้องจัดการเสียด้วย ขนาดข้าเองยังถูกลากมาเป็นส่วนหนึ่งของไพ่เขาเช่นนี้แต่ถ้าอยากให้ข้าเต็มใจยอมเรื่องพวกนี้จะปิดบังข้าก็ปิดบังไม่ได้หรอก องค์ชายเหตุใดท่านถึงสนใจฟานเซียนขนาดนี้ล่ะ เจ้ารู้ใช่ไหมว่าฟานเซียนเป็นใครเขาคือลูกชายนอกสมรสสุดที่รักของฟานเจี้ยนเชียวนะ ข้าเข้าใจแล้วท่านคงคิดอยากจะขุดกระแสเงินจากหน่วยชิงมาอย่างนั้นสินะ ข้าน่ะไม่ได้มีความทะเยอทะยานขนาดนั้นหรอก ข้าก็แค่คิดว่าฟานเซียนดูเหมาะที่จะเป็นการคบค้าเป็นมิตรสหายกันมากกว่า แน่นอนถ้าเป็นเรื่องของมิตรสหายจะช่วยเหลือกันเล็กน้อยก็ใช่ว่าไม่ได้หรอกนะ เอ๊ะนี่มัน อ้อ พวกเจ้าเป็นใครกันเหตุใดถึงมาหยุดรถของเราแบบนี้ พวกที่มาที่นี่รู้ไหมว่าใครนั่งอยู่ในรถมาช่างกล้ายิ่งนัก ใครกันใครมาทำเรื่องแบบนี้ อ้อ เอ๊ะ อะอะไรเนี่ย พวกเจ้ามีเจตนายังไงกันแน่ พี่กว่าข้าเองฟานเซียนไง คืนนี้มาหาเจ้าคงไม่เป็นไรใช่ไหมเพราะข้าก็แค่อยากจะตีเจ้าเท่านั้นเอง ฟานเซียนเจ้าทำอะไรเนี่ย เจ้าทำแบบนี้รู้ผลใช่ไหมว่าจะเป็นยังไง ข้าน่ะเลือกที่นี่เป็นพิเศษต่อให้หักคอเจ้าทิ้งตรงนี้ก็ไม่มีใครช่วยเจ้าได้ทั้งนั้นแหละ อ้อ อ้อ เจ้าบ้าบาดซบเจ้าตีข้าแบบนี้เจ้าได้ตายแน่ๆพรุ่งนี้เจ้ารอรับผลลัพธ์ได้เลย ได้เลยข้าละรอฟังคำขอร้องแบบนี้มานานแล้ว อ้ออ้อ พี่กว่ารู้ไหมว่าทำไมตอนบ่ายข้าถึงเขียนบทกวีแบบนั้นออกไป ทะทำไมล่ะ ก็เพราะว่าเจ้าข่มเหงรังแกข้าสองครั้งข้าก็จะทุบตีเจ้าแบบให้เจ็บปวดที่สุดยังไงล่ะไม่เช่นนั้นข้าจะเจ็บปวดนะสิ อย่าตีนะท่านพี่ข้าผิดไปแล้วข้าไม่ทำอีกแล้ว นี่ยังไม่ถึงหนึ่งพันครั้งเลยด้วยซ้ำไป เอ๊ะ หนึ่งพันลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่กะเก้าร้อยเก้าสิบสาม เก้าร้อยเก้าสิบสามลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่เก้าร้อยแปดสิบหก เจ้าตื่นแล้วเหรอเมื่อวานเจ้าเข้าห้องมาก็สลึมสลือแล้วหลับไปเลยนะ ไว้ครั้งหน้าค่อยบริการดีๆก็แล้วกัน ค่ะ สะเพร่าไปแล้วเราคิดไม่ถึงเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วย เฮ้ยน่าเสียดายที่ข้าอดมีค่ำคืนฤดูใบไม้ผลิกับสาวงามแบบนั้น แต่ยุคนี้ไม่มีการป้องกันอย่างว่าด้วยสิจะเที่ยวซ่องน่ะมันก็ได้อยู่หรอกแต่ถ้าเกิดเป็นโรคแบบนั้นขึ้นมาจะรักษายังไงล่ะเนี่ยประเด็น ผู้ใดมีเรื่องร้องทุกข์ ผู้ว่าราชการเมืองหลวงเหมยจื้อหลี่ ข้าน้อยกลัวเป่าคูณขอรับวันนี้ข้าจะฟ้องร้องฟานเซียนที่เป็นบุตรนอกสมรสของฟานเจียน เมื่อคืนวานฟานเซียนได้ก่อจลาจลยั่วยุและทุบตีข้าที่ตอกถนนทางหลวง มานี่สิช่วยนำเอกสารนี่ไปให้ซือหนานโพที ช้าก่อนเรื่องนี้อย่างไรก็ต้องสุภาพไว้หน่อยนะเพราะอีกฝ่ายก็เป็นถึงคุณนางระดับสูงด้วย เข้าใจแล้วขอรับ คุณชายกว่าไม่ต้องห่วงข้าจะหาทางพิสูจน์เรื่องนี้ให้ท่านเอง